กศน.อำเภอพุทธมณฑล ขอนำเสนอข้อมูลการคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D พรี่เมี่ยมพลัส ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ ตั้งอยู่ที่บริเวณอาคารโรงเก็บของของโรงผลิตน้ำดื่ม เลขที่ 56/1 หมู่ที่ 1 บ้านศาลานกกระจอก ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม 73170 ซึ่งเป็นสถานที่ใกล้กับโรงเรียนบ้านคลองมหาสวัสดิ์ตั้งตรงจิต 17 มีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจงานกศน.ดังนี้ 1. นางสาวธนธรสาลีพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทธมณฑล 2. นางสาวอรุณวรรณแสงทอง ครูชำนาญการ 3. นางสาววลีพรใจตั้ง ครูอาสาสมัครกศน. 4. นางนงนุชพัฒนศักดิ์สิริ ครูกศน.ตำบล ด้านที่ 1 Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ครูกศน.ตำบลมหาสวัสดิ์มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลในพื้นที่ พร้อมทั้งศึกษาข้อมูลบริบท สภาพปัญหา ตามความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.โดยครูกศน.ตำบล มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ หรือ DMIS อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อร่วมจัดวิธีการเรียน ให้เหมาะสมกับนักศึกษา ซึ่งครูได้ทำการบันทึกการลงเวลาของผู้เรียน ทั้งแบบการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ รายภาคเรียน ในรูปแบบของเอกสารและออนไลน์ พร้อมทั้งบันทึกหลังสอน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาได้ทราบโดยทั่วกัน ผ่านช่องทางไลน์กลุ่ม และแฟนเพจ Facebook กศน.ตำบล ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ที่มีผู้เรียนอยู่ในความรับผิดชอบ แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 13 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 18 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 44 คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 200 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 มีนักศึกษาเข้าร่วมการทดสอบทางการศึกษาด้านการศึกษานอกระบบ หรือ NNET คิดเป็นร้อยละ 94.11 จากผู้เข้าสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 17 คน เข้าสอบ 16 คน มีนักศึกษาเข้าร่วมการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จากจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนทั้ง 3 ระดับ จำนวน 44 คน เข้าสอบจำนวน 39 คน คิดเป็นร้อยละ 88.63 ดังนั้น คณะครูจึงช่วยเหลือผู้เรียน โดยการสร้างห้องเรียนออนไลน์เพื่อติดตามการมาเรียน การขาดสอบ และครูให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานที่ประสานงานขอความช่วยเหลือมายังหน่วยงานต้นสังกัด นอกจากนี้ครูกศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ยังมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เช่น การเข้าร่วมการประชุม วางแผน ติดตามประเมินผล และการได้รับสนับสนุนวิทยากรจากภาคีเครือข่าย อาทิเช่น ร่วมประชุมพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น 2. การเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน 3. การเข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบล กับหน่วยงานพัฒนาชุมชนและหน่วยงานเกษตร ทั้งยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ตามงานนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 2 Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ เป็นพื้นที่โปร่ง ระบายอากาศได้ดี มีความร่มรื่น และมีความมั่นคง เป็นสัดส่วน ปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ทำให้เกิดความสะดุดตา มีชีวิตชีวา สะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ มีจุดเช็คอิน มีบริการฟรี Wi-Fi สำหรับสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้มาใช้บริการ มีการจัดทำ QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาหาข้อมูลต่างๆ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่น ทำเนียบโครงสร้างการบริหารงานของกศน.ตำบล ข้อมูลตำบล คณะกรรมการต่างๆ Good Activity กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้กิจกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ที่โดดเด่นในการปฏิบัติงานที่ดี มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยใช้ระบบออนไลน์ ระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำ OOCC กศน.ตำบล โดยการจัดทำศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ ออกแบบสื่อการเรียนการสอนโดยใช้ Google Form และส่งผลิตภัณฑ์ที่มาจากการเรียนการสอนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2565 เป็นต้น นอกจากนี้ กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ยังได้คิดวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โดยการทำแบบทดสอบออนไลน์ พร้อมตรวจข้อสอบอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทราบผลคะแนนทันที ด้านที่ 4 Good Partnership ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีภาคีเครือข่ายระดับตำบล อำเภอ เป็นผู้ส่งเสริม สนับสนุน และได้ประสานงานขอความร่วมมือภาคีเครือข่ายให้เข้ามามีบทบาทการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้น โดยครูกศน.ตำบลเองได้ร่วมวางแผนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งครูกศน.ตำบลได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งร่วมสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะการช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องทุกปี เช่น 1. องค์กรนักศึกษาร่วมกับครูบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับศูนย์พักคอยในตำบลมหาสวัสดิ์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 2. องค์กรนักศึกษาร่วมกับครูบริจาคสิ่งของคืนความสุขให้น้องในช่วงเทศกาลปีใหม่และวันเด็ก 3. องค์กรนักศึกษาร่วมกับครูจัดทำจุดเช็คอิน กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ ด้านที่ 5 Good Innovation มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วมผ่านสื่อออนไลน์ ด้วย Google Form สร้างบทเรียนทางออนไลน์ในรูปแบบเกม แบบทดสอบออนไลน์ สร้างหนังสือเรียนออนไลน์ และรายวิชาผ่านระบบ QR Code และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานของกศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สวัสดีค่ะ